สโมสร ChonburiFC และสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด
ทรงชัยทองฉ่ำกับกฤษดากาแมนครับแบ็คขวาเป็นนพนนท์คชพลายุกนะครับตรงกลาง3คนครับชานรงค์วังทัพพันธ์นะครับแนวรับ4คนจากซ้ายไปขวาครับธินกรอัศรินคู่เซนเตอร์เอเลฟวิเอล่ากับอภิสิทธิ์
สุสินเป่าเริ่มเกมครับคุณสุกรภูดมนะครับ ชลบุรีเขียนเริ่มก่อนในชุดสีน้ำเงินขณะที่ทีมเยือนในชุดสีขาวนะครับ เลขที่2พอปล่อยกิจพรมนี่เอาเลฟไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับ ชิงมาได้เอาแล้วครับถึงสุดเส้นหลังมองในกรอบจะจ่ายให้ใครแล้วแต่อยู่ที่จิรวัฒน์ซ้ำอีกทีนึงไฟก็ยังติดเซฟครับโอ้โหแล้วเหมือนจะโดนบริเวณใบหน้าครับของจิรวัฒน์วังทพันธ์ อลงกรณ์จอนาทองนะครับจะเปิดลูกเตะมุมเข้ามา อลงกรณ์เปิดมาตรงกลางเลยได้โมงด้วยน้ำฉลับหน่อยๆครับโอ้ชนินได้ออกแรงเซฟนะครับ ตักโด่งๆขึ้นมา อลงกรณ์ ล้มแล้วลุกขึ้นมาเล่นต่อได้เอาแล้วครับได้พลิกแล้วลิดอร์โคเฮนเข้าซ้ายแล้วไม่ยิง แต่งเข้าขวาแล้วยกมาให้อิฟซันเมโลพักออกและ1-0เลยครับขอนแก่นแต่มีธงจากผู้ช่วยก่อนนะโอ้โห
แต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงก็ มีเช็ค VR นะครับ
ดูอีกทีครับยกมา
แล้วแบบ คือเป็นศูนย์หน้าที่เทคนิคดีอยู่แล้วนะครับ ทางอิฟซันเมโล เนี่ยครับ
นพนนท์ได้บอลแล้วมองเข้าไปในกรอบดานิโลโมงตั้งนิ่งแล้วพยายามจะเล่นต่อครับให้มาถึง สุญญาแล้วคืนโอ้โหแปรด้วยซ้ายนี้ของสหรัฐเบาเกินไปครับติดเซฟของจิรวัฒน์วังทพันธ์
โอ้โหเล่นกันแบบว่า
อิฟซันดักได้แล้วไฟต่อมาให้จักริด มาถึงลีดอร์มีผู้เล่นขอนแก่นนอนเจ็บอยู่แต่ว่าลีดอร์ ยังครองบอลเข้าขวาแล้วเปิดหักกลับมาได้ของตรงนี้โอ้โหเป็นเซฟของชนินครับ ถือว่ามีพอๆกันครับแต่ว่าความเฉียบคมเป็นของขอนแก่นนะครับ รวมถึงจังหวะอันตราย เอามาดูล็อกเข้าซ้าย แล้วกระชากไปต่อหนีธินกรได้แล้วขวาเปิดมานี่เอ้าโอ้โหแล้วบอลเข้าเวลาหรือยังสัญญาณจากผู้ช่วยให้ว่าเป็นประตูครับ โอ้ จิรวัฒน์วังทพันธ์ครับไปพลาด
โอ้โหจัดได้ก็ได้ง่ายๆครับ
นินให้เข้ามาตรงกลางสหรัฐโดนบีบแล้วต้องแก้ไขแล้วอ้าวโดนพุ่งสไลด์เรียบโอ้โห
เอ้า
เซฟได้ซ้ำอีกทีหนึ่งชนเสาจักริดมองแล้วคืนลีดอร์จับแล้วล็อกเข้าซ้ายยิงมากันติดตัวคุมเส้นครับกฤษดากาแมนโอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำครับขอนแก่นแต่ว่าอีกครั้งหนึ่งของอลงกรณ์จ่ายต่อมาอิฟซันเมโลอิฟซันแล้วล้มลงไปในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ
โอ้โห
ขอนแก่นยังครองบอลได้อยู่บุกต่อเลย แล้วชานรงค์ไปเสียบลูกนี้ใส่พานุพงศ์ครับเสียฟาวล์แล้วจะมีใบเหลืองหรือเปล่า ชานรงค์จุดพลุขึ้นมาอ้าวสกัดไม่ดีพานุพงษ์แล้วเสร็จไฟอีกแต่จิ้มความเร็วมีครับไฟอีกเลยครับไปอีกครั้งหนึ่งสุดเส้นหลังแล้วซ้ายยอดไปเสาไกลได้ของโอ้โห
โอ้โห
มีแซฟเหมือนกันครับจิรวัฒน์วังทพันธ์สองมือเต็มๆเลยครับ ทรงชัยถึงบอลก่อนให้มา สหรัฐมองแล้วโยนออกมาทางฝั่งซ้ายเอามาดูทราบอลลงสวยครับ แต่ข้างบนยังไม่มีเพื่อนเติมขึ้นมาเอามาดูได้ยกไปเสาไกลยูยองซูมงตั้งกลับมาแล้วเดนิสมูริโลเรียบร้อยครับ2-1ครับชลบุรีพลิกกลับมาขึ้นนำได้แล้วครับนาทีที่68
เปิดลึกไปเสาสองครับยูยองซูโขกกลับมาแล้วเดนิสมุยโลจังหวะยิงนี่เหมือนจะ ไม่ถนัดด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังดีพอที่จะเข้าประตูครับเนี่ยครับโหม่งกลับมาแล้ว
จ่ายมาได้ดิดอ โคเฮน ให้ธินกรแล้วอิฟซันได้พลิกเล่นชิงกับ อลงกรณ์ยิงสุดสวยเลยครับ2-2ครับขอนแก่นโอ้โห ยิงลูกนี้ยอดเยี่ยมมากครับอลงกรณ์จอนาทองตีเสมอกับขอนแก่นแล้วครับ
แล้วทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับให้มาอิฟซันเมโลเนี่ยครับพลิกปุ๊บใส่เลยครับโอ้โห เด็ดขาดครับจังหวะนี้ของทางอลงกรณ์
พลิกปุ๊บมันไม่ต้องแต่งเพิ่มให้เข้ามาตรงกลางที่สหรัฐ เนสมูริโล ฉันมงคลเล่นสั้นๆกันของชลบุรีสวยเลยแล้วยกมาได้ของลูกนี้โอ้โห มือซ้ายมือเดียวของจิรวัฒน์ครับปัดได้เต็มๆเลย กิติพงศ์พยายามจะฝืนไปเองแต่ว่าสุดท้ายครับผู้ตัดสินครับคุณศิวกรภูดมเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับชลบุรีกับขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอกันไปอย่างสนุกสุดมันเลยครับ2-2